อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลโครงการประกวดทำคลิปสัญจรดีวิถีไทยปีที่ สาม จอดรถให้ถูกที่ขับขี่ให้ถูกทาง เพื่อปลุกจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่และประชาชนทั่วไปให้ความสำคัญต่อมารยาทไทยและวินัยจราจร โครงการประกวดทำคลิปสัญจรดีวิถีไทยปีที่ สาม จอดรถให้ถูกที่ขับขี่ให้ถูกทาง มีเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า แปดแสน บาท โดยแบ่งการประกวดเป็น สอง ระดับ เป็นรายบุคคล หรือทีมในสมาชิกไม่เกิน สาม คนได้แก่ หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษา มหนึ่ง ถึง มหก ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือเทียบเท่า สอง ระดับอุดมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หรือเทียบเท่าผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท ในระดับมัธยมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือเทียบเท่า และเกียรติบัตรได้แก่ ผลงานจากทีมทุ่งสงโฮมทาวน์ ชื่อผลงานสัญจร ทรี ดี วิถีไทย จากโรงเรียนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท ในระดับอุดมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หรือเทียบเท่า ได้แก่ผลงานจากทีมพญาแถนลุยวัด ชื่อผลงาน Traffic Life จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับสำหรับโครงการสัญจรดีวิถีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ภายใต้หัวข้อจอดรถให้ถูกที่ขับขี่ให้ถูกทางนะครับ มี มีความเป็นมานะครับ ก็คือว่าในยุคปัจจุบันนะครับ เด็กและเยาวชนเนี่ยก็จะเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนมากขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้รถใช้ถนนเนี่ยเป็นวิถีชีวิตหนึ่งของคนทั้งในส่วนคนที่อยู่ในเมืองแล้วก็ในสังคมชนบทนะครับ ฉะนั้นการที่จะเริ่มปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนนะครับ ตั้งแต่ในระดับมัธยมศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับ มีทัศนคติที่ดีนะครับ ต่อการขับขี่รถนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการจราจรเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนของประเทศเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในท้องถนนนะครับ นี่นี่คือวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับ ในวัตถุประสงค์ที่สองนะครับ เนื่องจากว่าสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมยุคโซเชียลนะครับ ฉะนั้นเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาต้องการความคิดสร้างสรรค์นะครับ น้องๆเนี่ยต้องการที่จะแสดงออกในถึงศักยภาพแล้วก็แนวความคิดของตัวเองที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่สองที่ต้องการให้เด็กและเยาวชนทั้งในระดับมัธยมศึกษาและก็ระดับอุดมศึกษาเนี่ยได้ใช้ความสามารถของตัวเองในการผลิตสื่อที่เกี่ยวข้องกับวินัยจราจร ที่จะส่งเข้ามาร่วมการประกวดนะครับโดยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของ วัฒนธรรมที่เป็นวิถีชีวิต ในยุคปัจจุบันนะครับนอกเหนือจากงานวัฒนธรรมประเพณีแล้วเนี่ยวัฒนธรรมการใช้ชีวิตทั้งในเมืองทั้งในชนบทนะครับทั้งในจังหวัดทั้งในอำเภอเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่สองนะครับซึ่งปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับจากการที่เชิญชวนรณรงค์น้องๆเนี่ยมีน้องๆทั้งระดับมัธยมศึกษาและก็น้องๆระดับอุดมศึกษาส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกว่า สองร้อยสี่สิบ ผลงานนะครับ โดยแยกเป็นระดับ มัธยมศึกษานะครับก็ประมาณ ร้อยกว่าผลงานขณะเดียวกันระดับอุดมศึกษาก็ร้อยกว่าผลงานนะครับจาก สองร้อยสี่สิบ กว่าผลงานนะครับได้รับความกรุณาจากท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านนะครับก็ได้คัดเลือกมาในรอบแรกเนี่ยในระดับแต่ละระดับทั้งสองระดับนะครับ จำนวนระดับละ สิบสาม ผลงาน หลังจากนั้นเนี่ย สิบสาม ผลงานคณะกรรมการท่านก็ เชิญน้องๆทุกคนที่เข้ารอบทั้ง สิบสาม ผลงานเนี่ยมาประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ ให้ความรู้แก่น้องๆในการที่จะจัดทำคลิป ให้ถูกต้องตาม หลักวิชาการและก็ความน่าสนใจทั้งในรูปแบบการผลิตนะครับทั้งในเนื้อหาสาระที่ถูกต้องในการนำเสนอหลังจากนั้นท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านก็ได้ร่วมกันพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้คัดเลือกออกมาเป็น สามรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศระดับ มัธยมศึกษารางวัลชนะเลิศ ระดับอุดมศึกษานะครับรวมทั้งรางวัลรองชนะเลิศและก็รางวัลชมเชยนะครับโดยรางวัลชนะเลิศทั้งสองระดับเนี่ยน้องๆจะได้รับรางวัลจำนวนสูงมากนะครับ รางวัลละ หนึ่งแสน บาทสำหรับผู้ชนะเลิศ และก็รางวัลรองชนะเลิศก็ได้รางวัลละ ห้าหมื่น บาท สามหมื่น บาท และก็ หนึ่งหมื่น บาทลดหลั่นกันไปนะครับน้องๆทั้ง ยี่สิบหก ทีมนะครับ จาก หลายๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็ได้รับเงินรางวัลกันทุกคนนะครับอันนี้ก็ เป็น เป็นไปตามที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับนอกเหนือจากส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักในเรื่องของ กฎจราจรที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ได้ส่งเสริมให้น้องๆใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการผลิตเป็นสื่อนะครับเพราะเด็กๆสมัยปัจจุบันเนี่ยต้องการพื้นที่สื่อนะครับที่จะนำเสนอ เนื้อหาของตัวเองนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยลงสื่อ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ทางกรมก็ได้จัดสรรรางวัล เพื่อที่จะ ให้เป็นรางวัลกับน้องๆแล้วก็เป็นเป็นการลงทุนในการผลิตนะครับอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาสามปีนะครับแล้วก็ในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโครงการดีๆอย่างนี้ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมก็จะดำเนินโครงการในลักษณะเช่นนี้ต่อไปครับก็ขอเรียนเชิญน้องๆเยาวชนนะครับที่เคยร่วมโครงการแล้วก็ดีนะครับหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่นะครับก็ขอเชิญเข้าร่วมโครงการเมื่อ เวลาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาถึงนะครับ ซึ่งทางกรมก็จะได้มีการพิจารณาในหัวข้อที่จะย้ำเน้นนะครับ แล้วก็จะเชิญชวนน้องๆนะครับ ซึ่งน้องๆหลายๆคนนะครับ ขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้บอกว่าปีหน้าจะมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนครับ